ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ในสถานะล้มลุกคลุกคลาน พวกเขามีเกมแย่ๆเช่น การพ่ายกับนอง 3-1 พ่ายกับนีส 1-0 โดนเรอัลมาดริดตบ 3-1 และการแพ้กับโมนาโก 3-0 ซึ่งเป็นเกมที่แพ้ ล้วนเป็นเกมนอกบ้านทั้งสิ้น คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เสียงโห่ของแฟนบอลปารีสแซงต์แชร์แมงจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเสียงโห่ที่ว่าก็เป็นเสียงโห่ที่แสดงถึงความไม่พอใจต่อนักเตะค่าเหนื่อยแสนแพงอย่างเนย์มาร์และเลโอเนลเมสซี่ จริงอยู่ว่าเสียงโห่ไล่เนย์มาร์และเมสซี่จะเป็นการตั้งคำถามถึงความทุ่มเทของซุปตาร์ทั้งสองคน แต่อีกด้านหนึ่งของเสียงโห่จากแฟนบอลกลับเป็นเสียงที่กำลังก่นด่าการทำงานของคนใส่สูทผูกไทซึ่งนั่งอยู่ชั้น VIP Box ของทีมอีกด้วย สาเหตุที่ต้องกล่าวเช่นนี้เป็นเพราะโปรเจกต์การสร้างฟุตบอลของ PSG มีลักษณะเดียวกับโปรเจกต์กาลาติกอสของเรอัลมาดริดในช่วงปี 2000 เพราะนับตั้งแต่กลุ่มทุน QSI จากประเทศกาตาร์เข้ามาบริหารทีมในปี 2011 พวกเขาใช้เงินไปแล้วกว่า 1,400 ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวสลาตันอิบราฮิโมวิช เดียโกซิลวา เอดิสัน คาวานี อังเคล ดิมาเรีย เนย์มาร์ คิลิอัน เอ็มปาเป้ ไปจนถึงนักเตะที่ได้มาฟรี แต่ต้องเสียค่าเหนื่อยแสนแพงระยับอย่างเลโอเนล เมสซี่ แต่ผลลัพธ์ที่ PSG ได้กลับมา แสดงเห็นว่าพวกเขายังไม่เข้าใกล้กับสถานะยอดทีมของยุโรปแม้แต่นิดเดียว มิหนำซ้ำ PSG ยังมีการเปลี่ยนแปลงเทรนเนอร์แทบทุกฤดูกาล จากคาร์โล อันเชลอตติมาเป็นโลรองบอง ไปเป็นอูไนเอเมรี่ เรื่อยมาจนถึงโทมัสทูเคิล และนักโทษที่รอวันประหารอย่างมาริซิโอ โปเชตติโน การเปลี่ยนเฮดโค้ชแต่ละครั้งของ PSG เป็นไปอย่างมึนงง เทรนเนอร์แต่ละคนที่ถูกดึงมีสไตล์การเล่นฟุตบอลที่แตกต่างจนทีมขาดความต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีภาพบางมุมที่ดูเหมือนกับว่าผู้บริหาร PSG ดูใช้ความสำคัญกับการตลาดนอกสนามมากกว่าผลงานในสนาม จริงอยู่ว่าการเข้ามาของกลุ่มทุนกาตาร์เนรมิตให้ PSG กลายเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงจนเกิดความเย้ายวนใจให้ใครหลายต่อหลายคนมา collab ยืนคู่กับแบรนด์ PSG แต่ความสำเร็จด้านฟุตบอลไม่ใช่หรือที่เป็นสิ่งที่แฟนบอลต้องการ เพราะอันที่จริง คนที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟนฟุตบอลล้วนแต่อยากเห็นทีมที่พวกเขาให้ความรักถูกสร้างด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง มีการสร้างทีมอย่างเป็นระบบ มีความยึดโยงกับท้องถิ่นมากกว่าการสร้างทีมด้วยความฉาบฉวย แผนการทำงานของ PSG ตรงกันข้ามกับแมนซิตี้นะครับ เรือใบสีฟ้าสร้างทีมฟุตบอลด้วยเหตุผลด้านฟุตบอลนำหน้าการตลาด ดังจะเห็นจากการเลือกบุคคลที่ประสบความสำเร็จเข้ามาทำงาน ชื่อของเบดิกิสไตน์เก่งกาจจริงๆ ในด้านของการวางแผนฟุตบอล การได้มาซึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็มาจากสายสัมพันธ์ที่มีมาก่อนหน้า และมั่นใจว่าเป๊ปเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับการสร้างฟุตบอลของแมนซิตี้ ส่วนด้านนอกสนามแมนซิตี้ก็มีเฟอร์รานโซเรโนมาทำหน้าที่การจัดการเรื่องเงินเงินทองทองและการสร้างแบรนด์ อีกหนึ่งตัวอย่างของทีมฟุตบอลที่มีการสร้างสมดุลระหว่างธุรกิจและฟุตบอลได้อย่างลงตัว นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิก โดยในด้านฟุตบอล เสือใต้มี CEO ที่แฟนบอลคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่างโอลิเวอร์คาห์น แต่เรื่องการบริหารทีมที่ต้องใช้ประสบการณ์ทางธุรกิจ เสือใต้มีแฮร์เบิร์ตไฮเนอร์ อดีต CEO ของ Adidas มาดูแลในเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่กับแปแชร์ นัสเซอร์ อัลเคไลฟีประธานสโมสรสวมหมวกหลายใบ เขาไม่ได้อยู่ดูแลแปแชร์แบบวันต่อวัน ดังนั้นแล้วการลงรายละเอียดในเนื้องานจึงไม่อาจเทียบเท่าได้กับทีมที่มีการวางรากฐานอย่างแท้จริงอย่างบาเยิร์นมิวนิกและแมนซิตี้ ผมควรกล่าวได้ว่าบรรยากาศของแปแชร์ก็ไม่ได้เป็นบรรยากาศที่ดีนัก เราได้เห็นการประสานงาแทนที่จะเป็นการประสานงานของเลโอนาร์โดผู้อำนวยการสโมสร ภาพความขัดแย้งระหว่างเลโอนาร์โดกับโทมัส ทูเคิลมาหลายปีก่อนยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน สีหน้าของโทมัส ทูเคิลที่เชลซีในวันนี้กับโทมัส ทูเคิลที่แปแชร์ในวันนั้นคนละอารมณ์คนละความหมาย แต่ก็เป็นทูเคิลคนเดียวกันนี่แหละที่พาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสมัยที่ 2 ขณะที่ต้นสังกัดเก่าของเขาที่กรุงปารีสใกล้เคียงกับการเป็นแชมป์ถ้วยใหญ่ในยุโรปก็ในยุคของทูเคิลเองอีกนั่นแหละ ต่อมาเป็นกลยุทธ์ด้านฟุตบอลของเลโอนาร์โดที่ยังไม่เห็นเค้าลางความสำเร็จ การซื้อตัวของเลโอนาร์โดไม่ได้มองถึงการสร้างทีมระยะยาวสักเท่าไหร่ ซ้ำร้ายยังมีการซื้อตัวที่ซ้ำซ้อนระหว่างเกรานาบาสและจารุจิ ดอนนารุมม่า ปัญหาของแปแชร์ในเวลานี้ถ้าเทียบเคียงกับพวกเขา เขาคงมีปัญหาที่คล้ายคลึงกับเรอัลมาดริดยุคกาลาติกอสภาคแรก เมื่อฟลอเรนติโน เปเรสตัดสินใจปลดวิเซนเต้ เดลบอสเก้เฮดโค้ชมือทอง หลังคว้าแชมป์ลาลิก้าเพียง 24 ชั่วโมง ด้วยเหตุผลแปลกๆว่าเดลบอสเก้หมดไฟในการคุมทีม คนหมดไฟจะพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้หรือ เหตุผลประหลาดๆแบบนี้ถูกยกมาอ้างได้อย่างไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นมาดริดก็เข้าสู่หลุมดำ พวกเขาร้างราความสำเร็จบนลาลิก้าสเปนถึง 3 ปีติดต่อกัน และไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 11 ฤดูกาล ก่อนที่ยุคทองของกาลาติกอสจะสิ้นสุดลงในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2006 หลังการลาออกจากตำแหน่งของฟลอเรนติโน เปเรส สิ่งที่อยากจะสื่อก็คือว่า ยิ่งห้องแต่งตัวของคุณมีซุปตาในทีมมากแค่ไหน ห้องแต่งตัวนั้นก็ยิ่งอัดแน่นไปด้วยอีโก้ เฮดโค้ชต้องเผชิญหน้ากับเงื่อนไขสารพัดที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อย หน้าที่ของคนเป็นเฮดโค้ชคือต้องหาสมดุลที่ดีที่สุดให้กับทีม เพื่อไม่ให้ทีมพังต่อหน้าต่อตา หากแต่คนเป็นโค้ชสามารถหาจุดสมดุลได้ดีมาก แต่ฝ่ายบริหารไม่ได้ให้การหนุนหลังที่ดีพอ มันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี เหลียวมองกลับมาที่ปอเชติโน่เฮดโค้ชคนปัจจุบันของแปแชร์ ตัวเขาก็ไม่เคยทำงานกับผู้เล่นชั้นนำที่มากด้วยอีโก้มาก่อน ดาวเด่นของโปเชติโน่ในยุคคุมสเปอร์ก็มีทั้งแฮร์รี่เคน เดเล่ อาลี ซงเฮืองมิน คริสเตียน อีริกเซนก็ล้วนแจ้งเกิดในยุคของโปเชติโน่ ทั้งหมดจึงอยู่ในโอวาทของเฮดโค้ชชาวอาร์เจนไตน์ คำถามเรื่องการจัดการอีโก้ของโปเชติโน่ถูกตั้งคำถามตั้งแต่วันแรกที่เขารับงานกับแปแชร์ ดูเหมือนว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ถูกต้องเสียด้วย เพราะในยุคของพอตมีนักเตะระดับซุปตาร์มากมาย มากกว่ายุคของทูเคิลซะอีก นั่นจึงทำให้พอตบริหารแปแชร์ด้วยความยากลำบาก ปอเชติโน่จะไม่อยู่ที่ปารีสต่อไปแน่ๆในฤดูกาลหน้า แต่การแก้ปัญหาและการวางโครงสร้างในทีมจะเกิดขึ้นหรือไม่ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม ดานิเอเล่ ลิโอโล นักข่าวคนดังที่เคยฟันธงว่าลีโอเนล เมสซี่จะย้ายมาปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนหน้านี้ บอกกับ RMC สื่อของฝรั่งเศสว่าเอ็มบัปเป้จะต่อสัญญาใหม่กับแปแชร์ในเดือนพฤษภาคม ประธานสโมสรแปแชร์สนใจอย่างเดียวคือการได้รู้ว่าคิเลียนจะเอายังไงต่อไป คงไม่มีใครเชื่อผมหรอก แต่การต่อสัญญาใหม่จะมีประกาศในเดือนพฤษภาคม และเขาจะอยู่ต่อ สถานการณ์ปัจจุบันของเรอัลมาดริดยังคงเชื่อมั่นเต็มที่ว่าจะสามารถเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับเอ็มบัปเป้ตามแนวทางการเสริมทัพครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ แต่สื่อหลายสำนักและนักข่าวหลายคนเริ่มมองเห็นแนวโน้มที่มากขึ้นว่าแปแชร์จะประสบความสำเร็จในการต่อสัญญา ด้านเอ็มบัปเป้เพิ่งยืนยันอีกรอบหลังจบเกมลีกเอิงเมื่อสุดสัปดาห์ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตและไม่ปิดโอกาสต่อตัวเองกับต้นสังกัดออกไป